เราทุกคนล้วนแล้วแต่เคยมีประสบการณ์ในการทำเรื่องโง่ๆขึ้นมาในชีวิตทั้งนั้นนะครับ พี่น้องเป็นคนแบบไหนครับ ระหว่างคนที่เคยทำผิดแล้วสามารถกลับไปทำผิดอีกได้เรื่อยๆ หรือเป็นคนที่มีบทเรียนเรื่องโง่ๆที่เคยทำกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตทำให้เราไม่กลับไปทำสิ่งเหล่านั้นอีก
CGN Thai.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life ผมอรรถสิทธิ์ ชำนาญเอื้อศิษยาภิบาลของคริสตจักรกระแสพรพระรามห้าจังหวัดนนทบุรี วันนี้จะนำทุกท่านมีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดี แปดสิบห้า ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสาม ในหัวข้อที่ชื่อว่าคำอธิษฐานของคนที่คิดได้
สดุดีบทที่ แปดสิบห้า ข้อ หนึ่ง ถึง สิบสาม
ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแผ่นดินของพระองค์ พระองค์ทรงให้ยาโคบกลับสู่สภาพดี พระองค์ทรงยกโทษประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงอภัยบาปทั้งสิ้นของพวกเขา เสลา พระองค์ทรงขจัดความเกรี้ยวกราดทั้งสิ้นของพระองค์ พระองค์ทรงหันจากความกริ้วอันร้อนแรงของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้กลับคืนอีก ขอทรงระงับโทสะที่ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์จะกริ้วข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นนิจหรือ พระองค์จะทรงให้ความกริ้วของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์หรือ พระองค์เองจะทรงฟื้นฟูข้าพระองค์ทั้งหลายมิใช่หรือ เพื่อประชากรของพระองค์จะได้ยินดีในพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย และขอประทานความรอดของพระองค์แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้ข้าพระองค์ได้ยินสิ่งที่พระยาเวห์พระเจ้าจะตรัส เพราะพระองค์จะทรงประกาศสันติสุขแก่ประชากรของพระองค์ แก่ผู้จงรักภักดีของพระองค์ แต่อย่าให้เขาทั้งหลายหันกลับไปสู่ความโง่อีก แน่ทีเดียวที่ความรอดของพระองค์อยู่ใกล้คนที่ยำเกรงพระองค์ เพื่อพระสิริจะอยู่ในแผ่นดินของข้าพระองค์ทั้งหลาย ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์จะพบกัน ความชอบธรรมและสันติภาพจะจูบกัน ความซื่อสัตย์จะงอกขึ้นมาจากแผ่นดิน และความชอบธรรมจะมองลงมาจากฟ้าสวรรค์ เออ พระยาเวห์จะประทานสิ่งที่ดีๆ และแผ่นดินของข้าพระองค์ทั้งหลายจะเกิดผล ความชอบธรรมจะนำหน้าพระองค์ และทำทางเดินให้ย่างพระบาทของพระองค์
ในเนื้อหาของสดุดี แปดสิบห้า คณะโคดาได้พรรณนาถึงพระพิโรธของพระเจ้า เหมือนกับเขาเกเรมานะครับ แล้วโดนพระเจ้าตีสอนอย่างหนักมา แล้วก็ขอโอกาสกลับใจใหม่ กลับมาใหม่กับพระเจ้า อะไรเกิดขึ้นในพระธรรมสดุดี แปดสิบห้า กับชีวิตของผู้เขียนและอิสราเอลทั้งประเทศในเวลานั้น ในเวลานั้นบริบทของพระธรรมสดุดี แปดสิบห้า เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อิสราเอลเดินทางกลับมาจากการเป็นเชลยนะครับ ถูกบาบิโลน ถูกอัสซีเรียเนี่ยนะครับได้ยึดครองเนี่ยมามากกว่า เจ็ดสิบ ปี ผู้เขียนนะครับได้เน้นย้ำถึงคำว่าพระพิโรธของพระเจ้าเนี่ยถึง ห้า ครั้งด้วยกัน โดยตระกูลโคราเองนะครับ มีประสบการณ์ในไม้เรียวของพระเจ้าเนี่ยเป็นอย่างดี ทั้งในขณะที่ในพระคัมภีร์ตอนนี้เองนะครับที่เป็น ประเทศที่ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยนะครับถึงขั้นสิ้นชาติ แม้กระทั่งบรรพบุรุษของคณะโคราเองเนี่ยนะครับบรรพบุรุษของเขาเคยกบฏกับโมเสสนะครับเคยถูกลงโทษถึงขนาด โดนธรณีสูบโดน ไฟเนี่ยตกลงมาจากฟ้านะครับประหารบรรพบุรุษของเขาเนี่ยสิ้นชีวิตไปถึงสองร้อยห้าสิบคนพวกเขารู้จักไม้เรียวของพระเจ้าเป็นอย่างดีนะครับการถูกทำโทษอยู่เป็นระยะเวลานาน โคราเรียกพฤติกรรมการกระทำของพวกเขาว่าเป็นความโง่นะครับผลจากความโง่นะครับจนทำให้พวกเขาเนี่ยจะต้องมาเก็บเกี่ยวนะครับในสิ่งที่พวกเขาได้หว่านลงไปนะครับ โคราเนี่ยเคยหว่านในสิ่งที่เคยดื้อรั้นนะครับความเย่อหยิ่งแล้วก็ไม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับจึงทำให้เขาจะต้องมาเก็บเกี่ยวการสูญเสียและความตายที่เกิดขึ้นพี่น้องเคยมีประสบการณ์ในการ โดนพระเจ้าตีสอนนะครับกับการที่เราเคยทำในสิ่งที่โง่เขลานะครับแล้วต้องเก็บเกี่ยวผลจากความโง่เขลาที่เรากระทำ ไม่สนุกเลยจริงไหมครับเวลาที่เราโดนพระเจ้า ตีสอนและพระเจ้าลงโทษเราจำเป็นที่จะต้องกลับใจใหม่นะครับ หันกลับมาหาพระเยซูคริสต์ พระเยซูยินดีรับผลจากความผิดบาปและความโง่ทั้งสิ้นของเราไม่ใช่แค่คณะโคราเท่านั้นที่คุ้นเคยกับพระพิโรธของพระเจ้าในสวนเกเสมาเนพระเยซูอธิษฐานขอให้จอกนี้เลื่อนไปคำว่าจอกหรือถ้วยนี้เนี่ยมีความหมายถึงพระพิโรธของพระเจ้าที่พระเยซูทรงรับพระพิโรธนั้นมาแทนเราทั้งหลายถ้าเราปรารถนาอยากจะเก็บเกี่ยวความรักและสันติสุข ก็ให้เราทั้งหลายเริ่มต้นในการกลับใจใหม่ เริ่มต้นในการหว่านในความยำเกรงพระเจ้าความสัตย์ซื่อและความชอบธรรมตั้งแต่ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสองนะครับพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าแน่ทีเดียวที่ความรอดของพระองค์อยู่ใกล้คนที่ยำเกรงพระองค์เพื่อพระสิริจะอยู่ในแผ่นดินของ ข้าพระองค์ทั้งหลายความรักมั่นคงความซื่อสัตย์จะพบกันความชอบธรรมและสันติสุขจะจูบกันความซื่อสัตย์จะงอกขึ้นมาจากแผ่นดินและความชอบธรรมจะมองลงมาจากฟ้าสวรรค์เออพระยาเวห์จะประทานสิ่งดีๆและแผ่นดินของข้าพระองค์ทั้งหลายจะเกิดผล พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ มีความหมายว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมพระพรนานับประการรอคอยเราอยู่เพียงแค่เรานั้นหว่านในความชอบธรรมที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่หกบอกว่าการเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตายและการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข ถ้าเราหว่านในเนื้อหนังเราจะเก็บเกี่ยว ผลแห่งความตาย ถ้าเราปรารถนาที่จะรับผลในพระพรฝ่ายวิญญาณเราจำเป็นที่จะต้องหว่าน ใน ย่านในฝ่ายพระวิญญาณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวว่าคนบ้าคือการทำสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วคาดหวังผลที่แตกต่าง ถ้าเราปรารถนาที่อยากจะรับพระพรในฝ่ายวิญญาณเราจำเป็นที่จะต้องหว่านในความยำเกรงพระเจ้าความสัตย์ซื่อและทำในทุกสิ่งที่ถูกต้องในน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านที่เราจะเริ่มต้นในการหว่านสิ่งที่ดีลงในชีวิตในวันนี้ให้เราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาคุณพ่อที่รักเราทั้งหลายทุกคนตระหนักรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแต่เรารู้ว่าพระองค์ไม่ได้ตามใจและพระองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่ดีเลิศพระองค์จึงทรงขัดเกลาและสั่งสอนเราทั้งหลาย เราขอพระองค์ทรงโปรดรับหัวใจแห่งการกลับใจใหม่เพราะเรารู้ว่าไม้เรียวของพระองค์และพระพิโรธนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้พระองค์ต้องเสียพระทัยในหัวใจของเราทั้งหลายทุกวันนี้เราพร้อมที่จะกลับใจใหม่และให้พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เสริมสร้างชีวิตของเราเพื่อที่นับจากนี้เป็นต้นไป ในการเริ่มต้นในการหว่านในสิ่งที่ดีลงในชีวิตนั้นเพื่อพระนามของพระเยซูจะได้รับเกียรติอย่างสูงสุดเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน คำถามที่อยากจะให้เราทุกคนมีโอกาสได้ใคร่ครวญด้วยกันในวันนี้นะครับจากพระธรรมสดุดีแปดสิบห้าถ้าท่านปรารถนาที่อยากจะเก็บเกี่ยวผลดีในฝ่ายวิญญาณอะไรคือสิ่งที่ท่านตั้งใจที่จะหว่านลงไปในชีวิตของท่านในวันนี้ทุกท่านช่วยแชร์คำตอบของท่านลงในช่องคอมเมนต์อยากเชิญชวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube Facebook ของ CGN Thai ท่านสามารถแบ่งปันความคิดเห็นแบ่งปันพระพรเข้ามาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าสิ่งนี้เป็นพระพรพี่น้องสามารถอธิษฐานเผื่อ ซี จี เอ็น และถวายทรัพย์เข้ามาเพื่อเป็นพรกับคนอื่นอีกมากมายขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ